แดงกับชุมชนวังแดงฝ่ายน้ำเงิน อ้วนคิ้วทั้งคู่ เอาเลยเว้ยเอา เอาเอาเข้าไป
โอ้สายลงเตะขวาต่อยขวา
เอาเลยครับเอาเลยครับ หนุ่มครับอ่า แปดหมื่นครับคู่นี้แปดหมื่น
โอ้โหแปดหมื่น
นี่มันไม่ธรรมดา อ่ายกอยู่แล้ว
โอ้ สายตีนหน้าของสายลุง
หมดคู่สำคัญของเราทั้งนั้นนะครับจากนี้ นี่ไล่เลียงมาห้าหกคู่นี่สะพัดเลย สะพัดเลยเรื่องทุนการศึกษาเนี่ย
ยังเหลืออีกพี่กอยยังเหลืออีกนะ
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกอ่า
ยังเหลืออีก
รวมกับบนเวทีก็สามไม่รวมก็สอง
คู่หนักๆใหญ่ๆยังสะพัดยังมีอีก แดงบัญชนะบนเวทีเงินซุปเปอร์สายลุง ไม่ไกลกัน ดงคำอ้อ กับวังแดงไม่ไกลกัน
ทำได้ให้ทำ
ดงคำอ่อนอยู่หน้าสวนสัตว์ วังแดงแยกโรงเรียนเบญข้างประปา
แค่คำ อุโมงค์ ตรงอูเพลง ขวาเจอขวาแล้วแต่ละดอก หนักแน่นสมหุ่นทั้งคู่ทั้งบัญชนะแล้วก็ซุปเปอร์สายลุง
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นคุณพระระฆังมาก่อนนะ ขอบคุณ ยกสามครับ โอ้แปดหมื่นเพียรมาละคองหมดเลยที่
เดินบวกเดินอัด ยกนี้ยกสามแล้ว โอ้ยหักเขาแต่เราลงเอา เพียงพลิกกลับมาอยู่บนได้อีกซุปเปอร์สายลุงเอาบัญชนะลุกขึ้นมา เดินบวกต่อ ไอ้
แลกเลยครับ บอกเลยว่าตราบใดที่ระฆังยังไม่ดังขึ้น ทำได้ให้ทำครับออกอาวุธ วันชนะซุปเปอร์สายรุ้ง
ยังมีโอกาสต้องออกต้องแลก
ยังเหลืออีกเยอะตอนนี้ยกสาม
ยกสามนะยกสาม อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งผ่อนต้องแลกต้องลุย วันชนะล็อกได้อ้าวสายลุงตี สองเข่าสามเข่าแลกกันชุดนี้ที่มุม อ้าว วันชนะวันชนะเบียดเข้าไป หวดขวาไปที่อ้าวสายลุงโต้ หนักหนักแรงแรงทั้งคู่เลยแข้งขวา มาดแล้วชุดนี้มาดแรกมาดแล้ว
จัดไปจัดไป
เอา เอา
เอาให้หนักเอาให้แรง แปดหมื่นแปดหมื่นไปกับ
มา
วันชนะซุปเปอร์สายลุกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เบียร์ การเชียร์ด้วย
ยังไม่ใช่บทสรุปนะยังไม่ใช่บทสรุป
ปลายยกสามต้องแลกกันต่ออู้แข้งขวาของวันชนะสายลุงจับเท สายลุงโยกออกตีหน้าไม่โดน วันชนะบวกมา สายลุงว่าไงขวางตีเอา แค่สองเข่า หมดยกสาม
วันชนะเพชรชิงมวยไทยยิมแดงซุปเปอร์สายรุ้งสิทธิ์ขุนพลน้ำเงิน จัดไปยกสี่แปดหมื่นไปกับเชิญ
มาบวกกันต่อยกสี่ วันชนะเดินบวกเหมือนเดิม สายลุงก็ตั้งรับ เตะขวา แข้งขวาของทั้งคู่ฮะแลกกันคนละดอก เอาเอาเอาอย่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 าสายลุงอย่าซอยแบบนี้ วันชนะ เบียด ตี แลกแกในกันแล้ว ใครจะจับเทได้อย่างติดเชือกอยู่ มีอะไรต้องบวกต้องใส่นะยกสี่แล้วนะ ซ้ายของสายลุง วันชนะโอ้ เดินบวกหมัดแล้ววันชนะ ตีได้ไหมในขวางได้แล้ว ยังไม่ได้ พยายามดึงออกมา ดึงออกมาบวกกันต่อ สายลุงออกแข้งขวา ขวางได้สายลุงขวางขวาง โอ้ หมัดนี้ถ้าโดนนะ ถ้าโดนนะของวันชนะเนี่ย ว่างมา แต่มันไม่โดน สายลุงเดินยืนรอแล้วเดินยืนรอให้วันชนะเดินมา วันชนะ บวกไหม ยังไม่ต่อยยังไม่โดน
ยกสี่ครับ ทำได้ก็ไม่ทำครับ หมดก็สำคัญ ห้ายกอยู่แล้วทุนการศึกษานี่แปดหมื่น วันชนะซุปเปอร์สายลุง บอกยังมียังเหลือ เข้ามาเลย
บอกให้เตะมาแกบอกสายลุงบอกให้เตะมาเลย
เออ เตะมาโลดคอยเหลืออีกหลาย
ไก่ยกสี่เอ้ามัดมามัดมาวันชนะ
อย่านะอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
อย่า ยังไม่ได้ตีระฆังนะ
เอ อมันประมาทไม่ได้นะ
อ้าวเสียงเฮเสียงเฮมา
เอาแล้วเอา
หมดยกสี่โอ้
เอาเสียงระฆังมาก่อนเข้ามุม
เหลืออยู่อีกแค่ยกเดียว
ทำให้ดีที่สุดครับ
สายเตะหน้าเป็นของสายลุกมัดขวาเป็นของวันชนะ ดูที่เหลี่ยมในวันชนะมีงัดศอกไปที ยกเดียวยกเดียวขวาวันชนะหัวไปสายลุกหัวคืน ตี วันชนะได้เข่าหนึ่งสายลุกออกเท้าหน้าไปอีกที วันชนะต่อยท้อง อัดลำตัวไปทีนึง
คู่แก
สายลุงอัดคืน
คู่แกทอง
โอ้ยตัดขาลงไป หมัดสามหมัดมาแล้ววันชนะสามหมัดเข่าหนึ่ง หยุดได้ไหมหยุดได้ไหมชุดนี้ชนะ
ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลยครับ
หมัดอีก
แปดหมื่นแล้วเกิดขึ้นได้
หมัดแข้งมา หมัดมาแข้งมา
วันชนะซุปเปอร์สายลุกวันชนะซุปเปอร์สายลุกยกสุดท้าย
โอ้
หมื่น
ย
โอ้ ยกที่ห้ายกสุดท้ายเวลาที่เหลือ ทำได้ทำครับ
ยังเหลือยังเหลือ
ทุกๆนาทีมีความหมาย
ยังเหลือเวลาอย่ายอมอย่าหยุด
ไม่ความหมาย อาจเข้าไป
อย่าหยุด
อาจเข้าไป
ตี
โอ้ วันชนะซุปเปอร์สายลุกแปดหมื่น
เดือดจริงๆมันเดือดจริงๆวันชนะ
โอ้ย
ซัดเข้าไป สายลุกโต้คืนตีโอ้ย
ไผ่ ไผ่เดือดไหลก็กันไผ่เดือดไหลก็กัน
หมัดกับแข้งหมัดกับแข้ง
โอ้
นักมวย
ปักหลักปักหลักแรกกันเลย
นักมวยไม่หยุดพี่น้องคนพี่น้องชาวรถก็ไม่หยุด
ปักหลัก โอ้ โอ้โห
เอาเอา ลุกลุก
ลุกครับลุก
มาสู้ต่อ
ชื่นชมหัวใจ
บวกเข้าไปทุบไปทุบเข้าไป
ชื่นชมหัวใจ ชื่นชมหัวใจของนักต่อสู้ล่ะยังไงก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะครับ ปรบมือให้ทั้งคู่กับพี่น้อง สู้กันอย่างเต็มที่คารวะกัน พี่น้องนะฮะ เออรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่คือเกมกีฬาครับเกมกีฬาของนักต่อสู้ครับเออ
นี่คือความสวยงาม
ชื่นชมสปิริตครับ
นี่คือความสวยงามของกีฬามวยไทย
ไปที่ซุปเปอร์สายลุงนะชูมือกันครับ ให้กำลังใจกับทางด้านมัน
สด